นี่พี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างข้าวกันนึ่งมาใหม่ๆบ่เว้าหลายยายห่างเนาะกินแบบง่ายๆแล้วก็แซ่บๆปิ้งหมูเด้ปิ้งหมู สามีเพิ่นปิ้งให้ระบีเอามาครึ่งหนึง ข้อยก็มากินตำบักหุ่งเราบ่มากินตำบักหุ่งกินคนละบ่อน <laughs> ข้อยน่ะมักสถานที่นี่แหละมันเย็นมันแบบว่า ลมมันลมหลายพี่น้องก็มาอยู่นี่มันก็สบายเด้ ปิ้งหมูตำบักหุ่งมากินนำกันเด้อ ข้าวหนึ่งฮ้อนๆเพิ่นจกไว้แล้ว ข้าวฮ้อนๆมากินกับตำบักหุ่งกับเผ็ดแหน่จักหน่อยเผ็ดๆนัวๆ อืมมาเลย ใครให้ได้กินก็มากินน้ำข่อย <coughs> บ่ต้องยุ่งยากซับซ้อน เอาแบบง่ายๆสบายๆ อาหารนี่ มื้อละเมนูเมนูละค่ะ ว่านี่กินข้าวปุ้นบ่กินข้าว สามโมง ข้อยอยากกินข้าวจนสั่น กุ้งหอมๆ บ่ทอดบ่จืด ปิ้งมันสิแซ่บพี่น้อง อืม ผักสลัดกรอบๆ เคยเงิดผู้ชายเขาเจ้าบ่มักกินแบบเราเนาะ <laughs> เหิงๆกินเทื่อหนึ่งดอกเดือนละเทื่อสองเทื่อเขาก็เลย ปล่อยให้เขาอยากจั่งซี้ เขาจั่งกิน อืม เมื่อวานนี่พี่น้องถามว่ากินเบิดบ่ข้าวปุ้นเบิดพี่น้องข้าวปุ้นมานี่เบิดอยู่ <laughs> คันข่อยอยากแล้วข่อยจัดเบิด ท้ายเดือนขอสิเฮ็ดข้าวปุ้นเด้อเฮ็ดข้าวปุ้นน่ะก็สิสิกินชูชุ่มจับเบิ่งอีก ของเฮามาให้แซ่บมันกินได้เลย กินได้หลายพี่น้อง อืม ตอนปลาแดกเขาก็จะหลีอยู่บนได้ มีตอนปลาแดกนะ อีกตอนน้ำ อืม ขอบมกขอบใจหลายเด้อพี่น้องป้องปาย ไปสุขุทุกคน ที่มาส่งกำลังแรงใจให้ พี่น้องมาหาข่อยอะมาหาตกใจ ข่อยกลับไปหาเบิดทุกคน เฮากัน บางครั้งเฮากันงานเฮาเนาะมันบางบางบาทมันก็บ่สะดวก ก็เลยเฮาสะดวก คันเบิดไปตอนเช้ากับตอนเที่ยงคันเบิดไปตอนเที่ยงอะ ตอนกลางคืนถ้าข่อยบ่ได้กลับไปหาพี่น้องแม่นข่อยบ่นอนเลยมื้อนั้น <laughs> คำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มอบให้เบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ กินนำกันแซ่บๆ